nada nunca Dhammaya angkut dan sababawan doa Bapakana makara antaroma พยาบุท้าิทุติงกโรมันเส สยามอาภินยาสาชิตจตวะบาเวเิเสโยธรรมเทเสสิอติกาลายานังมันเจกันเมย ขันธามยยังธรรมาพิธิตเังกโรมาเสยโยโสสวากานโตปวะทาวา 张开。